เดี๋ยวเรามาลองไดสตาร์ทกันนะครับ เป็นไดสตาร์ททด ND 24 โวลต์นะครับ มีอาการสตาร์ทอืดนะครับ แล้วมีอาการสตาร์ทค้างเป็นบางครั้งนะครับ มาลองดูกันนะครับขั้วลบนะครับ เข้าโครงเหล็กนะครับ หลักแบตนะครับ ขั้วบวกเข้าเลยนะครับ เวลาเราจี้ตรงไดสตาร์ทนะครับ ก็คือหลักสตาร์ทนะครับ มาเข้ากับหลักแบตนะครับ จี้ตรงนะครับ เป็นการลองนะครับ ลองไดหรือว่าเราจะจี้ตรงไดสตาร์ทนะครับ ลูกค้าถอดไปนะครับ บอกมีอาการสตาร์ทอืดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไฟอ่อนหรือว่าไดสตาร์ทมีปัญหาเนี่ยโอกาสที่ไดสตาร์ทอืดนะครับ เราจะแก้ไขเบื้องต้นคือการเคาะนะครับ ที่ปลายไดสตาร์ทนะครับ1 2 3ครับ1 2 3ก็จะทำให้สตาร์ทติดเป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดข้างในเสียหายแล้วก็จะเคาะก็สตาร์ทไม่ติดนะครับลองจี้ตรงดูก่อนนะครับ จี้สตาร์ท จี้สตาร์ท อาการไดสตาร์ทอืดนะครับ จี้สตาร์ท จะเคาะเวลาเราเคาะเขาจะได้เป็นบางครั้งนะครับ จี้สตาร์ท จี้สตาร์ท